สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยศครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius ครับ
ก้อยค่ะ เป็น Sales Manager ค่ะ
วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ Europa Motor นะครับ สาขาราชพฤกษ์นะครับ แล้ววันนี้ครับเราจะพาลูกค้าทุกท่านครับ มาดูกับรถผู้บริหารป้ายแดงนะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูในเรื่องของ X ห้า สี่สิบ อี นะครับ จุดเด่นๆมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมมานะครับ
เชิญเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องผ่านจุดคัดกรองครับ
จุดคัดกรอง
ทุกคนที่เข้ามาที่นี่จะต้องผ่านจุดคัดกรองครับนะครับวัดไข้แล้วก็เจลล้างมือ
สามสิบหกจุดสองค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สามสิบหกจุดสามค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ
เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ X ห้า สี่สิบ อี นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจุดเด่นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะให้คุณยศแนะนำในเรื่องออปชันรถเลยค่ะ
และในตัว X ห้า สี่สิบ อี นะครับ ตัวนี้มาในแพ็กเกจ Pure Excellence นะครับ หรือว่าเป็นชุดแต่งแบบที่ไม่ที่ใช้โครเมียมตกแต่งครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมครับ มีแถบสีเงินด้านล่างนะครับ พร้อมจุดเด่นๆครับ ไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive แอล อี ดี ที่ให้ระยะการส่องสว่างไกลถึง ห้าร้อย เมตรนะครับ ในไฟสูงอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกด้านหน้าครับ เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดครับ ส่วนด้านข้างเดี๋ยวมาชมตรงนี้ครับ ส่วนด้านข้างครับ เราจะมาพร้อมรถรุ่นนี้ครับ หรือ Pure Excellence จะมาพร้อมกับตัวแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วนะครับ ทั้ง สี่ ล้อนะครับ พร้อมกับยางรันแฟตนะครับ คือยางรันแฟตคือเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุหรือสูญเสียลมยางครับ เราสามารถวิ่งได้ต่ออีกไกลสุดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโล ที่ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นิดนึงนะครับ จะเป็นช่องลมเข้าครับ เป็น Air Breather ครับ การจัดกระแสลมนะครับ ช่อง Air Cur- Air Curtain Air Breather ครับ ช่องเอาลมออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลมออกตรงนี้ โลโก้สัญลักษณ์ I ครับ หรือ I Performance ครับ ก็คือระบบไฟฟ้านะครับ คำว่า X Drive คือขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ สี่สิบ อี ก็คือเครื่องยนต์นะ เป็นรหัสเครื่องครับ มีบันได ซึ่งถ้าตัวบันไดข้างตัวนี้ ถ้าเป็นตัว M Sport จะไม่มีบันไดข้างนะครับ จะเป็นชุดแต่งอีกแบบหนึ่ง ไฟเลี้ยวที่กระจกครับ ส่วนระบบของรถคันนี้จะมีระบบเขาเรียกว่าระบบ Comfort Access ครับ ก็คือเราสามารถแตะล็อกรถครับนะครับ ถ้าเราแตะนิ้วค้างไว้กระจกกระทั่งก็จะพับเก็บให้ด้วยนะครับ เดินเข้าใกล้เหมือนเดิมครับ สอดมือลงไปครับ เป็นการปลดล็อกให้ จะมีระบบทั้ง สี่ ประตูเลยครับ ก็คือทำได้ สี่ ประตูเลยนะครับ ด้านต่อมาครับ คันนี้จะเป็นรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเบนซินนะครับ เป็นเบนซิน เก้าสิบห้า ได้หรือแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ส่วนท้ายรถครับ จะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบทรง L shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ เน้นทัศนวิสัยนะครับ คนที่ขับตามมาเห็นได้ชัดเจนนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตัวกระโปรงท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ คันนี้จะเป็นไฟกระโปรงท้ายสองชิ้นครับ อีกหนึ่งชิ้นจะเปิดตรงนี้ นะครับเป็น manual นะครับ สามารถแล้วอีกอย่างหนึ่งครับในในพื้นที่จุสัมภาระครับใน X ห้า ตัว สี่สิบ อี ตัวนี้ยังสามารถ มีช่องเก็บของก็คือเป็นตัวที่ไว้ตัวของสายชาร์จครับ แล้วก็เป็นพื้นห้องโดยสารพื้นห้องเก็บสัมภาระแบบเรียบนะครับ พื้นเรียบนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ มีกล้องถอยหลังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ครบหมดทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับ ส่วนด้านในตัวห้องโดยสารนะครับ จะมี เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มี memory ตำแหน่งเบาะก็คือสามารถที่จะ memory ตำแหน่งได้สองตำแหน่งนะครับ มีตัวดันหลังครับหรือ lumbar support ให้นะครับ ที่เปิดกระโปรงท้ายในรถครับ ระบบ central lock ตัวของกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเป็น auto อ่าเป็น traffic jam ทั้งหมดนะเป็นตัวแจมกันหนีบทั้งหมดนะครับโทษทีนะครับ ชุดเปิดไฟหน้าครับที่เป็นแบบ auto ได้นะครับ ที่ปัดน้ำฝน entertainment ทั้งหมดครับ เดี๋ยวเราเข้าดูรถกันเลยครับ ตอนนี้อยู่ห้องโดยสารนะครับในห้องโดยสารเนี่ยปุ่มฝั่งด้านขวามือครับจะเป็น entertainment ทั้งหมดครับบวกลบเสียงวิทยุเปลี่ยนสถานีเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงนะครับฝั่งด้านซ้ายครับบนพวงมาลัยจะเป็นปุ่ม limit ปุ่ม cruise control ทั้งหมดนะครับที่หน้าจอเรือนไมล์ครับ จะมีบอกน้ำมันเชื้อเพลิง มีบอกรถวิ่งได้กี่กิโลนะครับน้ำมันมีวิ่งได้กี่กิโล วัดรอบครับตำแหน่งบอกเกียร์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่แค่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีบอกโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ต่อมาเรื่องของที่หน้าจอครับคันนี้หน้าจอเป็นแบบ touch screen นะครับเป็นแบบ ไอ ดี หก แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรู้ ไอ ดี หก คือหน้าจอที่เป็นกรอบเป็นช่องๆแบบนี้ เมื่อเรากดค้างครับที่หน้าจอสามารถย้ายไอคอนได้เหมือนที่เรา เหมือนที่เราอยู่เล่นใน widget ของโทรศัพท์เขาคือย้ายตำแหน่งหน้าจอได้หมดเลยนะครับ เครื่องเสียงคันนี้เป็นลำโพง สิบสอง ตัวนะครับ เป็นอ่าเป็นลำโพงของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอง นะครับ เสียงก็โอเคแล้วเดี๋ยวมีซับวูเฟอร์ใต้เบาะ มีซับวูเฟอร์ใต้เบาะให้นะครับ แอร์เป็นแยกอุณหภูมิแบ่งซ้ายและขวาแล้วคือแบ่งครึ่งด้านคนขับด้านผู้โดยสารให้เลยนะครับ มีช่องใส่ ซี ดี สามารถเล่น ดี วี ดี ได้ครับ นะพูดง่ายๆว่าเราสามารถดู ดี วี ดี ได้เลยนะครับ พวกนี้ครบหมดทุกอย่างนะครับ เชื่อมบลูทูธเปิดเพลงผ่านมือถือได้เลย แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ในตัวถึง ยี่สิบ จิก สามารถโหลดบรรจุเพลงได้เลยนะครับ ตัว Phablet Bottom ครับ เป็น touch screen ครับ ดูที่หน้าจอด้านบนกับนิ้วผมนะครับ ผมสไลด์นิ้วครับ จะสไลด์ตามนิ้วผม เพราะฉะนั้นครับ ตัว Phablet Bottom ตัวนี้สามารถ Memory อะไรก็ได้ครับ แปด อย่าง อย่างเช่นผมอาจจะเป็นวิทยุ สี่คลื่น เบอร์โทรศัพท์ที่ผมใช้ประจำอย่างเงี้ยครับ เมมแยกได้เลย เกียร์คันนี้ครับ อ่า เป็นเกียร์เดินหน้าแบบแปด speed ครับ เป็นหัวเกียร์ไฟฟ้า หัวเกียร์ไฟฟ้าคือเมื่อเราใส่เกียร์รุดเราเข้าเกียร์ D ตำแหน่งเกียร์จะกลับไปตำแหน่งเดิม แต่เกียร์จะเข้าเปลี่ยนตำแหน่งไฟให้นะครับ เป็นแปด speed เดินหน้า นะครับ มีปุ่ม iDrive Controller ควบคุมหน้าจอได้ เพราะหน้าจอจะ touch screen ก็ได้ หรือใช้ iDrive ตัวนี้ควบคุมก็ได้นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้า มีเบรก auto ให้นะครับ มีปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับ Sport Comfort Eco ให้ นะครับ ก็คือปุ่มนี้ขับอยู่สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย อัตราเร่งจะเปลี่ยนต่างกันทุกโหมดนะครับ สัญญาณถอยจอดหรือกล้องถอยหลังครับ เมื่อใส่เกียร์ถอยหลัง จะติดกล้องขึ้นมาให้อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นครับ ก็เป็นกล้องถอยหลังแบบนี้เลยนะครับ บอกด้วยว่าใกล้กับวัตถุมากน้อยขนาดไหน เห็นไหมครับ นี่คือกล้องจริงกันชนหลังเราอยู่ตรงนี้ครับ นะครับ เมื่อวิ่งไปแล้วความเร็วเกิน สามสิบ จะตัดออกไปเองอัตโนมัติครับ แล้วก็ปุ่มต่อมาครับจะเป็นปุ่มของตัวลงเขาครับหรือทางลาดชันมากๆ รถจะช่วยเบรกเองให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาเป็นปุ่ม e-drive ครับ เป็นปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ นะก็คือรถของ บี เอ็ม เมื่อสตาร์ททุกครั้งถ้าเป็น plug-in จะปรับเปลี่ยนโหมดได้ สาม โหมดครับ สตาร์ททุกครั้งจะเป็นอ่าเป็น auto ขออนุญาตนะครับ สตาร์ททุกครั้ง จะเป็น auto นะครับ ก็คือ auto e-drive ก็คือขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าครับ จนความเร็วถึงประมาณ แปดสิบ แล้วจะเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ให้เองอัตโนมัตินะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเป็น Max e-drive ครับ ถ้าไฟฟ้าเรามีมากพอเพียงพอจะวิ่งได้ความเร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ และระยะทางสูงสุดได้ถึง สามสิบ กิโลเมตร อ่าโทษทีนะครับ ระยะทางสูงสุดได้ถึง สามสิบ กิโล นะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายว่าเราใช้ความเร็ว หนึ่งร้อย เหยียบจนไฟหมดได้เลย เมื่อไฟหมดครับ จะกลับมาเป็นเครื่องยนต์ให้เองอัตโนมัติเหมือนกัน ก็คือในตัวของ Max e ได้หรือไฟฟ้าล้วนๆครับ กดอีกหนึ่งครั้งครับ จะเป็นคำว่า Save ครับ หรือเป็นการใช้เครื่องยนต์เป็นหลัก แล้วเก็บไฟไว้หรือเอาเครื่องยนต์ไปชาร์จไฟครับ เพื่อเอาไฟกลับมาใช้งานใหม่ได้ในสภาพการจราจรต่อไปนะครับ อันนี้คือคร่าวๆที่อยู่ในรถของ ปลั๊กอินคันนี้นะครับ ยังมีลูกเล่นอย่างเช่นคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ โช้คเป็นถุงลมนะครับ สามารถปรับแข็งได้ เมื่อเรากดสปอร์ตก็จะปรับแข็งได้ครับ อย่างเช่นนี้ครับสปอร์ต ผมสามารถ config ได้ครับว่าผมต้องการใช้อะไรในสปอร์ตครับ เอาเป็นเครื่องยนต์และคัสซีด้วย หรือเอาเป็นเครื่องยนต์อย่างเดียว หรือเอาเป็นช่วงล่างที่แข็งอย่างเดียวนะครับ เราสามารถปรับได้เลยนะครับ ส่วน ตอนนี้ในรถ จุดเด่นๆก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องเด่นกว่าอีกครับ ก็คือราคา น่ารักมากครับ ตามผมมาเลยครับ และคันนี้ครับ ราคาเปิดตัวตั้งขายเนี่ย ตั้งอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเลขไมล์ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเนี่ย ราคาที่บอกว่าน่ารักเนี่ยเหลือเท่าไหร่ครับพี่ก้อย
ราคาตอนนี้คะประหยัดไปถึงล้านสองค่ะ เหลืออยู่แค่เพียงสามล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเองค่ะ
นะครับ จุดเด่นๆอีกหลายอย่างครับที่มีในตัวรถของคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับที่เป็นในเรื่องของเครื่อง
อืม
สองพัน ซีซี แต่ให้แรงม้าได้ถึง สามร้อยสิบสาม แรงครับ ไฟฟ้าวิ่งได้สูงสุดถึง สามสิบ กิโลเนี่ย อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ และพร้อมกับแคมเปญอีกมากมายนะครับ ผมขอแคมเปญสักอย่างครับพี่ก้อย
แคมเปญนี้ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ ดาวเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ก็
บี เอส ไอ ยังเหลืออีก สี่ ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ได้แบบลูกค้า service ฟรีทุกอย่างถึง สี่ ปี
คุณยศคะ แล้วตอนนี้เรารถคันนี้จอดอยู่ที่ไหนคะ
อ่าตอนนี้เราอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่แรกครับ คันนี้ตอนนี้เราอยู่ตรง ถนนตัดใหม่เส้นราชพฤกษ์นะครับ เป็นโชว์รูมยูโรป้ามอเตอร์สาขาราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ
และวันนี้ครับผมยศ บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius และคุณก้อยต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงฝากเพจยูโรป้ามอเตอร์และ
กดไลค์กดแชร์กันนะคะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ